ตโปธารเมืองราชคฤห์คือบ่อน้ำพุร้อนศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวฮินดูเชื่อว่าสามารถชำระล้างบาป และเป็นที่อาบน้ำแบ่งชนชั้นวรรณะของคนศาสนาฮินดู โดยคนแต่ละวรรณะต่างก็อาบน้ำตามฐานะ ตั้งแต่วรรณะพราหมณ์ กษัตริย์ แพศย์ ศูทร ลดหลั่นกันลงไปตามชนชั้นต่างๆ น้ำที่คนชนชั้นบนอาบจะไหลลงไปสู่ชนชั้นล่างให้อาบต่อ เมื่อลงไปสู่ชนชั้นล่างสุด น้ำก็จะดำสนิท สิ่งที่คนฮินดูอาบไม่ใช่เพียงแค่น้ำ แต่เป็นการอาบความเชื่อ อาบศรัทธา ว่าตนจะบริสุทธิ์หายจากโรคภัยไข้เจ็บ จากการได้อาบน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ในการแบ่งชนชั้น คนฮินดูจะไม่ไปอาบน้ำในชนชั้นที่ไม่ใช่ของตน เพราะถือเป็นการโกหกหลอกลวงเทพเจ้า ซึ่งคนแต่ละชนชั้นสามารถดูได้จากนามสกุล หรือดูจากลักษณะทางกายภาพภายนอก ได้ที่การพูดจา ผิวพรรณวรรณะ และลักษณะกิริยาท่าทาง ก็เปรียบกับคนไทยที่อาจมองกันออกว่า ใครเป็นคนภาคใต้ คนภาคเหนือ คนภาคอีสาน หรือคนภาคกลาง เป็นต้น เรื่องของวรรณะอยู่กับคนฮินดูมาตั้งแต่เกิดจนถึงตาย แม้การเผาศพก็ต้องแบ่งสูงต่ำตามวรรณะเช่นเดียวกัน เป็นกฎทางศาสนาที่ไม่อาจล่วงละเมิดได้ แล้วถามว่าทำไมเขาจึงไม่เปลี่ยนศาสนา นั่นเพราะคนฮินดูจำนวนมากไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นทุกข์กับการที่ต้องเกิดมาในวรรณะต่ำ และถูกกระทำในฐานะคนวรรณะล่าง เพราะการถูกหล่อหลอมมาโดยความเชื่อที่ฝังรากอย่างลึกมานับพันปี
อาจารย์ให้อาหารลิงเปล่า
จนยากจะถอดถอนนั่นเอง บางทีกลับกลายเป็นว่าคนไปเยือน คนไปเห็น ยังรู้สึกเป็นทุกข์เสียยิ่งกว่าเขาอีก บ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้มีมาตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาล เป็นสถานที่เลื่องชื่อลือชาไปทั่วทั้งชมพูทวีปว่า เป็นน้ำพุร้อนศักดิ์สิทธิ์จากภูเขาเวภารบรรพตที่สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ จึงทำให้มีผู้คนทั้งใกล้ไกลเดินทางหลั่งไหลมา แวะเวียนมาอาบน้ำกันอย่างไม่ขาดสาย พอถึงสมัยพุทธกาลที่แห่งนี้ได้กลายเป็นหนึ่งในสิบหกอารามของพระพุทธศาสนาในเมืองราชคฤห์ชื่อว่าตโปธาราม ทั้งพระราชาพ่อค้าประชาชน แม้กระทั่งพระภิกษุก็ชอบมาอาบสรงน้ำพุร้อนแห่งนี้ เพราะเป็นสถานที่อันผ่อนคลาย และน้ำพุร้อนก็ยังสามารถรักษาโรคบางอย่างได้จริง แต่ด้วยความที่พระสงฆ์อาบน้ำกันจนถี่
มาดูวัฒนธรรม
ทำให้พระเจ้าพิมพิสารกษัตริย์แห่งแคว้นมคธต้องรอนานด้วยความเกรงใจหมู่พระสงฆ์จนที่สุดก็รอจนมืดค่ำทำให้กลับเข้าเมืองไม่ทันเวลาประตูปิด พอเรื่องทราบถึงพระพุทธเจ้า พระองค์จึงบัญญัติสิกขาบทให้ภิกษุอาบน้ำได้ สิบห้า วันต่อครั้งเท่านั้น โดยหมายเอาการอาบน้ำที่บ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้ ปัจจุบันตโปธารเป็นที่รู้จักของคนอินเดียทั่วไปในชื่อวัด Laxmi Narayan โดยยังคงเชื่อว่าธารน้ำอุ่นนี้ไหลมาจากพรหมโลกผ่านแม่น้ำสรัสวดีและจึงมาสู่ภูเขาเวภารบรรพตจึงมีความศักดิ์สิทธิ์สามารถชำระล้างบาปทำลายโรคภัยไข้เจ็บจึงดึงดูดให้ชาวฮินดูทั่วทั้งอินเดียเดินทางมาสู่สถานที่แห่งนี้
อ๋ออาจารย์หมายถึงว่า อาจารย์ no no photo no photo แล้วก็ลงไปในท่อระบายน้ำเนี่ยไปสู่
ลงไปที่จะลงมาจะกลับแล้ว ลงไปที่
ลงไปพระอาจารย์จะกลับแล้ว
ใจเราไปพื้นบ้านเต็มเลย ครับ ตรงนี้นะว่าเวลาพระกัสสปะท่านป่วยพระพุทธเจ้าต้องมาดูแล เนี่ยกัสสปะโพชฌังโคเกิดตรงนี้ แล้วก็จีวรท่านถือผ้าบางสกุลเก่ามาก แล้วก็พระพุทธเจ้าก็ถามว่ากัสสปะ สังฆาฏิของเธอหนักนักเราตถาคตก็เปลี่ยน พระพุทธเจ้ามาเปลี่ยนจีวรให้ตรงนี้ ถ้ำนี้เรียกว่าถ้ำปิปผลิคูหาเป็นที่อยู่ของพระมหากัสสปะเถระแต่ตอนนี้เป็นที่อยู่ของเชน คนที่จะเข้าไปต้องนุ่งลม ห่ม เข้าไป เพราะเราก็ จะให้อาจารย์มาดิกเข้าไปก่อนนะอาตมาอยู่ข้างหลัง
อ้าวพระอาจารย์บอกไม่มีอะไรไง
ไม่มีอะไรยังไงแล้วและไปไหมล่ะ แล้วตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมีแต่ถ้ำเฉยเราไม่ได้เข้าไปนะเดี๋ยวเราก็จะวนเดินวนวนไปไป นี่กู้ไป แน่นมากเขาจะต้องมาพักตรงนี้ก่อนพอพักตรงนี้เสร็จพอคนออกไปอย่างที่เราเห็นใช่ไหม นี่น้อยนะ ปกติต้องเรียน
ระวังลื่นนะครับ
เดี๋ยวจะให้หลัง
คุณศรีสมพรระวังลื่นนะฮะ
ไปนะให้ใบหนึ่งยี่สิบบาท ให้อันหนึ่ง จำแม่นเลยครับ
จำแม่นเลยเนาะ
ไม่ได้รับไปเลย
ไปแล้วไปเลยนะบ๊ายบาย
ให้ไปเลยนะ
พาไปไปพาเพื่อนมา
ไปพาเพื่อนไป
นี่เป็นบ่อน้ำ
ไม่ใช่กลัวมาเยอะนะ
นี่บ่อรวมกษัตริย์พราหมณ์อาบตรงนี้ ผู้หญิงผู้หญิงผู้ชาย
อะไรนะครับ กษัตริย์เหรอ
อันนี้รวมอันนี้รวม
อ๋อ รวม
อันนี้อะไรนะ